ครับ สวัสดีครับ พบกับผมหนุ่มเขมรเซราะกราวนะครับ ครับ ก็วันนี้จะมาเล่าการผสมเทียมครั้งแรก ครั้งแรกของผมเลยนะครับ การผสมเทียมครั้งแรกของผม ก็วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับ มาที่ทุ่งนาครับ ล้อมลวดเลยนะครับ ทุ่งนา ก็ถ่ายแต่ในคอก ก็มาถ่ายที่ทุ่งนาบ้างนะครับ ก็ก่อนจะไปรับฟังก็ฝากกดไลค์ กดไลค์ กดติดตามดีกว่าครับ กดไลค์ไม่ต้องกดก็ได้ กดติดตาม กดติดตามให้ถึง 1,000 คนด้วยนะครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ให้ถึง 1,000 คนเร็วๆ ด้วยนะครับ เอา ตรงนี้มันอยากออกแล้ว มันไปรอตรงที่ออกแล้ว ก็นะครับ จะมาเล่าการผสมเทียมครั้งแรก มือใหม่ของผม ผมผสมยังไง แรกๆ ก็เอ๋อเหมือนกันนะครับ มาเริ่มจากตัวแรกเลยนะครับ เนี่ย ตัวแดงนี่นะครับ ตัวแดงนี้ผสมครั้งแรก ก็ตอนซื้อมาก็เขาบอกว่าท้อง ท้อง 2 เดือน ตอนซื้อมา เขาบอกว่าเขาผสมมาหลายรอบอยู่ เขาผสมจริง เขาผสมเอาตัวผสมจริงอ่ะ สามครั้ง แล้วก็บอกว่าท้อง แต่มาผมเลี้ยงไปได้ 3 เดือน เป็นสัด ตอนแรกผมยังไม่รู้หรอกว่าเป็นสัดยังไง มันปีน นี่มันปีนตัวนี้ นี่ปีนตัวนี้ เฮ้ย ผมเอะใจ เฮ้ย ทำไมมันปีนวะ เขาบอกว่าท้องนี่หว่า เฮ้ย ผมงงเลย อะไรวะเนี่ย แล้วไอ้ตัวนี้ก็มันปีนกลับคืน ปีนตัวนี้กลับคืน แล้วก็มีน้ำอะไรไหลก็ไม่รู้ น้ำเมือกไหล เราก็ไม่เอะใจหรอก แล้วผ่านไปยังไงอะ ตอนเช้า สายๆ นิดนึง โทรถามหมอ หมอบอกว่า ถ้าเป็นอย่างนั้นคงจะเป็นสัดแล้วแหละ ตอนแรกก็ยังงงๆ งงๆ อยู่ เอ๊ะ ไงวะ เขาบอกว่าท้อง แล้วก็ปล่อย ปล่อยไปก่อนงั้น ปล่อยไปรอบหนึ่งก่อน ปล่อยอีกไปรอบ ให้มันกลับสัดอีก แล้วก็ผ่านไปอีก 20 วัน ก็กลับสัดอีก แต่ตัวนี้กลับสัดแบบงงๆ มาก <laughs> เราก็มือใหม่เนาะ ตอนตกเย็น ตกเย็น ผมไล่เข้าคอก ตัวนี้นะ ตัวนี้ ตกเย็นผมไล่เข้าคอก ก่อนจะเข้าคอกมันปีน มันปีนแค่ที่หนึ่งเอง ปีน ไม่มีอะไรไหลนะ เฮ้ย พอ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย มันปีน มันก็งงๆ อยู่เนาะ ก็ไล่เข้าคอกไม่มีอะไร แต่ตอนเช้ามาอีก ตอนเช้ามาเอาออก มันก็ปีน ปีนครั้งเดียวเท่านั้นแหละ ปั๊บ ปีนครั้งเดียวปั๊บ ผมก็ เอ้ย มันปีนอย่างนี้แล้วให้มีคนหนึ่งอะไร คนที่เขาเลี้ยงก่อนน่ะ เขาบอกว่า มันไม่ได้ท้องแล้วเนี่ย มันเป็นสัดแล้วเนี่ย เอ้า ทำยังไงล่ะทีนี้ ไหนซื้อมาว่าท้อง ผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย คือยังไงล่ะ ตอนเย็นมันปีน ตอนเย็นมันปีน ตอนเช้ามามันก็ปีนอีกทีหนึ่ง โทรหาหมอเลยทีนี้ โทรแบบมั่วเลย <laughs> ไม่ต้องรู้อะไร หมอก็มานะ หมอก็มาให้ ราวๆ 9 โมงหมอมาเนี่ย ก็ผสมไปเลยเนี่ย เลยได้ผสมไป เลยติด ผสมทีเดียวเลย ทีเดียว เลยติดตัวนี้เลยนี่ ได้ลูก 133 ตัวนี้ตัวแรก ผมผสมตัวแรก จากนั้นก็ตัวสอง ตัวสองตัวนี้ ตัวสองก็ผสมเทียมเหมือนกันแหละ ตัวขาวเนี่ย ผสม มันก็เป็นสัด อันนี้จะ ตัวนี้ ผมเริ่มรู้แล้ว ผมก็กลับไปศึกษาดูคลิปวิดีโอ กลับไปศึกษาว่าวัวเป็นสัดเป็นยังไง ครับ ตัวนี้ ผมก็ศึกษาว่าวัวเป็นสัดเป็นยังไง ศึกษา เข้าใจว่ามันเป็นสัด แล้วก็ไล่มัน มันเป็นสัดตอนราวๆ เที่ยง ตอนเที่ยง มันเป็นสัดตอนเที่ยง โอ้ มันไล่ปีน มันไม่กินหญ้าเลย มันไล่ปีนตัวอื่น แต่ตอนนั้นมันมีตัวอื่น คือผมไล่เข้าฝูงกับน้า แล้วมันมีวัวน้าด้วย เป็นสัดด้วย โอ้ ปีนไล่ติดกัน ปีนกันไปมาไปมา ตอนเช้าแหละ มันเป็นตอนเที่ยงเนาะ ตอนนี้เราจับสัดถูกแล้ว ตอนเช้าหมอก็มาผสมให้ ผสมทีเดียวอีก ผสมทีเดียวเลย ติดอีก ติดเลย นั่นแหละลูก CY096 แต่ที่จริงไม่ใช่ ที่จริงหมอน่ะ จับหลอดผิด หมอไป จริงก็ถามว่าหมอมีลูก CY ไหม บอกว่าไม่มี ไม่มี เดี๋ยวหมอทีแรกต้องการเอา 133 แหละ แต่หมอผสมไปยังไง ได้ลูก ได้หลอด บังเอิญได้หลอด ได้หลอด 096 มา หมอก็งงเหมือนกัน เฮ้ย ทำไมเอ็งโชคดีจังวะ เนี่ยหมอจับลูก จับได้หลอดได้ 096 เนี่ย CY096 เนี่ย เอ้ย เอ็งโชคดีจังวะ เดี๋ยวผมถาม เป็นการโชคดีของเราไป ตอนแรกหมอบอกว่าไม่มีเนาะ แต่มันมีตัวนี้ตัวที่สอง ผสมตัวที่สอง แต่พอลูกนั่นแหละ ลูกมันตายนั่นแหละ คลอดมา คลอดลูกมันตายนั่นแหละ คือที่ว่าคลอดมาลูกมันตาย ตัวที่สามนี่ ตัวที่สามตัวนี้ผสมเทียม ก็เริ่มจับสัดถูกแล้วแหละ นี่ท้องแล้ว ท้องแล้วเนี่ยจะคลอด กำหนดคลอดก็ นี่คือการผสมเทียมตัวที่สาม กำหนดคลอดของมันก็ กำหนดคลอดของมัน วันที่ 29 เมษา ปี 65 นี่แหละ กำหนดคลอดก็ผสมปอร์เช่ 232 ไป ปอร์เช่ 232 นี่นะครับ นี่ก็ผมก็เริ่มจับสัดถูกแล้ว ผสมทีเดียวเหมือนกัน ตัวนี้ก็ทีเดียว ตัวที่ 4 นู่น ตัวที่ 4 อยู่นู่น โอ้ ตัวที่ 4 นี่กว่าจะได้ผสมเนี่ย ลูกเขาจน 10 เดือนแล้วกว่าจะได้ผสม แต่ตอนแรกก็ตอนนั้นลูกเขา 5 เดือนแล้ว ลูกเขา 5 เดือนอะ แต่หมอนัดหมอแล้วหมอไม่มา นัดหมอแล้วแต่หมอไม่มา ตอนลูกเขา 5 เดือนอะ แล้วเขากลับสัด บอกหมอแล้ว แต่หมอไม่มา โอ้ ต้องเลี้ยงไปอีก 5 เดือนอีก ถึงจะกลับสัดอีกรอบหนึ่ง แล้วรอบแรกหมอไม่มา ไม่เป็นไร เราก็รอรอบสอง แต่สัด รอบสองมันก็ไม่เป็นสัด เป็นเพราะว่าลูกมันกินนมแล้วมั้ง กินนมจนผอมอะ แต่นี่ผสมไปผ่านรอบแล้วนี่ อันนี้ผ่านรอบแล้ว นี่ก็ผ่านรอบแล้ว ลืมบอกไป ตัวนี้ผสมไปแล้วนี่ ตัวนี้ผสมไป ผสมตัว SK31 ตัวนี้ก็ผสม SK31 นะครับ ตัวนี้ SK31 ก็ผ่านรอบไปแล้ว ผ่านสองรอบแล้ว จะเข้าสามแล้วนี่ ก็ไม่ได้ตรวจนะ แถวนี้ไม่มีตรวจ ไม่มีเครื่องตรวจ เพราะเขาไม่ค่อยที่จะผสมเทียม ผมไม่เคยผสมตัวนะ ตัวนี้ก็ผ่านรอบไปแล้ว ตัวนี้นี่ ตัวสาวนี้ นี่ ตัวสาวนี้ก็ผ่านเป็นสัดไปสองรอบแล้ว ผมขอถึงให้รอบที่ 3 ถ้ารอบที่ 3 ผมจะใส่เลย เพราะมันยังสาวอยู่ ยังตัวเล็กอยู่เลย ยังไม่ถึง 2 ปีเลย ตอนที่ซื้อมาก็ 3 เดือนเนาะ ตอนที่ซื้อมา 3 เดือนหรือ 2 เดือนก็ไม่รู้ นี่ก็เลี้ยงไป อาจจะปีครึ่งแล้วมั้ง อาจจะปีครึ่งอะไร นั่นแหละครับ ตัวนี้ ลูกสาวก็ตั้งใจว่าจะผสม 133 นะ ไม่รู้นะ เป็นสาว วัวสาวเขาก็แนะนำว่าอย่าผสม ผมไม่สนใจหรอก เป็นไงเป็นกันล่ะ <laughs> ผสมเทียมแม่งเลยครับ ตัวนี้ มาดูกันว่าจะติดไหม ว่าทีเดียวจะติดไหม ตอนนี้ก็ยังไม่มีตัวไหนที่ซ้ำนะ จะบอก ตัวนี้ ตัวนี้ นี่เริ่มบอก ตัวนี้ก็ผสมแล้ว ตัวนี้ นี่ก็ผสมไปแล้ว ผ่านรอบไปแล้ว เพิ่งผ่านวันที่อะไรวะ วันที่ 20 ไม่ใช่ดิ วันที่ 8 วันที่ 9 ที่ 10 ที่ผ่านไปรอบแรก ที่ผ่านไปรอบแรกอะ มันก็ไม่กลับสัดนะ ก็ผ่านไปแล้ว ตัวนี้ ตัวนี้ ใส่ 31 ไป ก็นั่นก็รอคลอด ตัวนี้ก็รอผสมวันที่ 17 ครับ นั่นแหละครับ ก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามให้ถึง 1,000 ขอบคุณครับ